ฟุตบอลไทยยังไม่จบยังมี
หนึ่งถ้วยสุดท้าย
ถูกต้องครับ
นะครับฟุตบอลมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ ครับเขาบอกปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของมูลนิธิไทยคมนะฮะ
ต่อที่เป็นสปอนเซอร์นะครับ
ในการสนับสนุนใช่ครับแล้วปีหน้าจะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับเป็นอะไรก็รอติดตามกันเอาเองแต่วันพรุ่งนี้ชิงก่อน
ครับ
นะครับถ้วยใบนี้แชมป์ได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League รอบคัดเลือกบวกเงินสามล้านบาท
อ่า
นะฮะถ้วยใบนี้ระหว่างบางกอกกลาส เอฟ ซี รองแชมป์เก่านะครับกับรองแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก
อืม
ก็คือชลบุรี เอฟ ซี
ใช่แล้วก็เป็นแชมป์เมื่อสี่ปีก่อนด้วยนะเคยเป็นแชมป์ เอฟ เอคัพสำหรับชลบุรี
อ่า
เอฟซี
ไปดูเส้นทางดีกว่า
เส้นทางของทั้งสองทีม
ของทั้งสองทีมนะครับใครเจอหนักเจอเบาอย่างไรให้ดู
ครับ
นะฮะ
ดูเลยครับนี่
ครับ
แต่นี้อันนี้คัดมาเนี่ยจะคัดมาสักประมาณเอ่อรอบแปดทีมจริงๆจะต้องเล่นตั้งแต่รอบสามสิบสอง
อืม ครับ อ่า
นะฮะรอบสาม
คุณเจดูหน่อยผมตาไม่ค่อยดีนะ
<laughs> ได้ได้ครับ
อ่า
นี่ชลบุรีก็เจอกับสุพรรณนะในรอบรองนะครับแต่ว่าชลบุรีเนี่ยรอบก่อนหน้านี้โอ้โหผมยังมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม ชลบุรีเนี่ยเจอราชบุรี
อ้าวช่วยเข้าไปดูหน่อยสิ อ่าราชบุรี
นะฮะชนะมา สองศูนย์ แล้วถล่ม ที โอ ที ครับ หกหนึ่ง
ครับ
ในบ้านนะครับ
เนี่ย รอบแปดเนี่ยเจอ ที โอที
อ่าใช่แล้วก็
แล้วผ่านเข้ามาเจอสุพรรณในรอบรอง
เจอสุพรรณเฉือนไปลูกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนบางกอกกลาสเส้นทางวิบากกว่าเยอะครับนะครับพวกเขาเนี่ยนะฮะเอาไฮไลท์เลยคือไปยิงจุดโทษชนะบุรีรัมย์ในบ้านเสมอในเกม สองสอง
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็รอบต่อมาเนี่ยพวกเขามาดับเมืองทอง สองหนึ่ง ฮะ
ครับ
นะครับโค่นสองบิ๊กทีมแล้วก็ในรอบรองเนี่ยยิงจุดโทษอีก
เจอเชียงรายไง
ชนะเชียงรายเสมอในเวลา
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับจะดูตามเส้นทางเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าทีมบางกอกกลาสเนี่ยเส้นทางของเขาหินกว่าโหดกว่า
เออเห็นกว่าเห็นกว่า
นะครับส่วนชลบุรีชิลกว่าภาษาวัยรุ่น
ครับแต่ว่าจุดสำคัญก็คือความพร้อมทั้งสองทีมวันนี้นะครับถ้าเกิดจะแข่งขันชลบุรีเนี่ยก็จะมีเกริกฤทธิ์ทวีการเนี่ยลงเล่นไม่ได้
นะครับ อืม ติดครับทาย
จะเคยเล่นกับสิงห์ท่าเรือมาก่อนตอนที่ยืมตัวไปเล่นแล้วก็มีอีกหนึ่งคนก็คือคาซุโตะคูชิดะ
ใช่ ครับ ครับ กลับญี่ปุ่นไปแล้วพาเขา
ไปแล้ว อ่าไปรักษาตัวแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นในลักษณะไหนอีกเพราะว่าสัญญาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต่อหรือเปล่าเป็นลูกผีลูกคนทุกปีเหมือนกัน
ครับครับ อืม ครับ ฮะ
สำหรับชูชิดะส่วนตัวจริงที่ก็จะลงสนามนะครับก็จะมีสินทวีชัยชลทิศอลิสันดอสซานโตส
ครับ อืม
สุธินันท์พุกหอมกรกฎ
ครับ
ปิยะดมศิริอดุลละโซโยกิบัมบะ
อืม
ดุลศรียานเกมจูเรโนชาคิดบัวทองและก็เตียโก้คุณย่า
ครับ อ่า นะครับก็ส่วนทางฝั่งบางกอกกลาสเนี่ยบดินทร์ผาลานะครับติดโทษแบน
คนเดียว
ส่วนที่เหลือลงได้หมดแล้วเขาห้านัดในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาได้แต้มเดียวนะบางกอกกลาสเนี่ย
ครับ
หรือว่าเมื่อเขาเก็บตัวผู้เล่นเอาไว้สำหรับนัดนี้
อ๋อคาดการเลยนะ
นะครับนักเตะที่จะลงสนามครับนฤทธิ์ทวีกุลนะครับผู้รักษาประตูนะครับเทรุยุกิโมนิวะปวีณวัฒน์บุญยงเจษฎากรเหมแดงครับสุบรรณเงินประเสริฐภูริทัศน์จาริกานนท์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ลาซาลัสคายบี้นะครับดาโกทาเชฟสกี้สุภเสกไก่แก้วและบราเซ่ฮีริออสกี้นะครับขุมกำลังนะครับ
ครับ
สองทีมเนี่ยสถิติน่าสนใจตรงที่ว่าสิบห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับไม่มีใครเป็นรองใครเพราะว่าชนะกัน อย่างละห้า
อืม
บี จี ห้าชลบุรีห้าเสมอกันห้านะครับแต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าบางกอกกลาสถ้าในถ้วยใบนี้เพียวๆนะ เจอกันสามครั้งเขาชนะทีมชลบุรีหมดเลยและชลบุรียังไม่เคยยิงประตูบางกอกกลาสได้แม้แต่ครั้งเดียวแต่ทั้งฝั่งชลบุรีเขาก็บอกอีกว่าสถิติของผม
อืม ครับ
สิงห์สนามศุภมากกว่าครับผมเล่นในสนามศุภชลาศัยถ้วยกอ
อืม
เอฟ เอ คัพปี สองพันสิบ ชนะหมดครับเพราะฉะนั้นเจอกันก็ไม่รู้ใครเป็นใครเพราะฉะนั้นเกมนี้มันต้อง
ครับ
สักนิดหนึ่งคุณเจว่าไงอ่ะ
อ่ะ ถ้าให้ผมดูว่าเกมยาว แต่ถ้าเกิดออกไปเกมยาวๆเนี่ยผมก็เชื่อว่า
อ่า
น่าจะเป็น บี จี ถ้าเกมยาวนะ
อืม
อ่ะของพี่บีดีกว่า
ผมว่าทั้งสองทีมมาเจอกันในในขาลงพอดีชลบุรีก็แผ่วไปส่วนบางกอกกลาสก็สถิติในไทยลีกไม่ดีแต่เขาเก็บตัวไว้
ครับ
ผมมองว่าถ้ามีผู้ชนะในเวลาบางกอกกลาสสดกว่าจะเป็นฝ่ายชนะเฉือนลูกหนึ่งแต่ถ้ายาวๆอาจจะเสร็จชลบุรีความเก่าของชลบุรีได้ครับ
อ๋อ ครับ อืม นะครับติดตามได้วันพรุ่งนี้นะครับ
เคี้ยวๆ อืม ฮะ